มันก็เลยได้ฮอดแสน
เจริญพรเจริญพร
ปู่ไปหยิบลอตเตอรี่เพิ่งมาบ่คะนี่
ต้องวัดสิไปเอา90ถ้าว่ามี90เรา30ไปได้30
อืม
90คือบ่มีปู่
จักเลขดังๆมาใส่จักว่าผู้ขายลอตเตอรี่ว่า
อืม
ฝันเหรอครับปู่นิมิตเหรอครับผม
ไปบ่ได้ ไม่ไปอีหลีล่ะ อันนี้มิตรมาฝันน้อง ขึ้นวันบ่
ว่าเป็นจั่งใดปู่
ท่องผสมท่องเหลียงท่องค่ำซ้ำเนี่ยสองอัน
อ่า
มีปัวมาให้เลยถามว่า ของไผ
ครับ
ของพระราชาว่าซั่น
อืม
พระชินเลยถามไม่ว่าพวกเจ้าตีใช่เหรอ29ว่าซั่นเออ พวกเจ้าตีจังซั่นก็ตีไง
29
เขาเจ้าตีจังซั่นก็ว่าง ท่องสองก้อนท่องผสมท่องเหลียงผสมท่องค่ำ
ครับผม
ผู้ใดเอามาให้ ถามผู้เอามาให้ราชาฝากมาให้ว่าซั่นแต่ราชาใส่ดอก ไม่ออกตีซะตัวใดดอกคอยฟัดนี่สิว่าซั่น29ผู้ว่าซั่นผู้เปียเอา29 กับ29ว่าซั่น
อืม บัดนี้ปู่คือไปหาดึง90
90ตะก้อนเหมือนเด้
โอ
ข้อยก็
้
อืม
บอกเขาเจ้าไปอัน930นั่นเด้930ได้สิไปหาเลข90
930
เออมันบ่มี
อ
อืมื
ม
ก็เลยไปได้30
ครับ
ตัว
3003แต่ปู่ให้ที่แรกกับ0ปู่ว่า0แห้งกับ07นี่เนาะ
ขี่ใส่ขาเจ้าของจะไปล่าง ก็จริง
ค่ะ
คือถึงมาตักมัก ตัวตีใส่930ไปซื้อ90บ่มี
ไปได้ตัวใดปู่บัดนี้
ได้30กันได้หวะ
30
ที่แล้วก็จะเอา90เนี่ย
อืม
มันบ่มีมัน
อืม
ไปมื้อนี้ไปได้อันเขาเจ้าโทรมาบอกพระนำกันละ
ค่ะ
กวดไปเดินวัดไปเห็นเลขกัน0880 808ว่าซั่น
เห็นอยู่ไสปู่
อยู่วัดเขาเจ้า แต่เราบ่เล่นเลขหรอกเพิ่นนี่
อืม
เราเห็นดูเตรียมมันถือกว่าซั่นเราเลยโทรมาบอกเพิ่น พอลอตเตอรี่แล้วตั้ง0880ตัว
แต่09นะหายาก บัดนี้อายุปู่เท่าใดค่ะที่ว่า
67กันนี่ว่า
โอ
นี่เด้เขาเจ้าเขียน
้ 67เออ
อืม
768
ขี่แต่ขาเจ้าของ แต่ว่า FC ก็ท้วงมาอยู่เด้คลิปแรกเพิ่นว่า 92
ก็คนลืมบอก 07เลยเนาะ นี่แหละมันลืมบอกไปแล้วต้องวัดพดลืม
อืม ปู่คันได้ดึง07 บัดนี้ปู่มักตัวใดแห้งกว่าหมู่ค่ะ
โอ้ย มันก็บ่มีตัวแห้งตัวบ่แห้งมันบ่เป็นพิเศษแหม
อืม
เขาเจ้ามาเว้าจั่งใดก็ไปนำเขาเจ้าหมด คือจั่งซี้ล่ะเขาเจ้าว่าก็ว่านำเขาเจ้าโลด
อืม
จั่งซี้เขาเจ้าโทรมาบอกก็ ว่านำเขาเจ้าโลด
08นี่บ่ค่ะ โทรมาทางไกลบ่ปู่
หึ
เลขเพิ่นแม่นบ่ผู้โทรมาบอก
อยู่นี่ล่ะในเขตหนองหานนี่ล่ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นได้ตลอด
บ่ ถ้าเราเห็นนั่น มันงวดใดนะมันออกถ้าเราเห็นเรายังบ่ซื้อดอก
อืม
บอกก็ได้ซื้อมัน
บอกอย่างเดียวเหรอครับปู่
อันนี้เราเห็น ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่ดอก เลยโทรมาบอก ลองเบิ่งนี่เด้อว่าซั่นนั่น080ว่าซั่น เนี่ยเขาเจ้าว่าตัวนี้มันบ่มี เห็นพระเว้าว่านดอกหาซื้อ67 บ่มี
90 โอ้67
บ่ได้แหมตัวมักว่าซั่น
อืมดังอยู่เด้67 67 97นี่
ก็เลยลืมคิดว่าเจ้าของ <laughs> ลืม
อืม ปู่ฝันว่าอันถ้าอันหยังก็ขี่ใส่ขาเจ้าของเว้าง่ายๆ
ต้องวัด
อืม FC เพิ่นได้ถามอายุเนี่ย
ตัวนี้ เราถามมาอยู่กับอันนี้เนาะถามมา
07
เขาเจ้าได้6 67 68ติ ข่อยมักตอนมัน07ลืมเด้บอกไว้แล้ว
ค่ะ
ครับ
บัดนี้มาฝันอันนี้บาง ท่องนี่นะ ดูซื่อคือเอาทองมาให้นะ
ค่ะ
ทองเหลียงผสมทองคำ
อืม
สองก้อนพอดี ผู้ใดฝากมาให้พระราชาว่าซั่น
อืม
แปลบ่เป็นหรอกถามแม่ว่ากันพวกเจ้าแปลตัวใด29ว่าซั่น คือแปลง่ายเถิด
จ้องก่อนดิ
2 29
พระราชาก็เป็นเก้าอยู่แล้ว
สองก้อน29ว่าซั่นเขาเจ้าว่า
อืมสองก้อนสองเก้านะ
อ๋อ 29ก็29
<laughs> เอาง่ายๆเลยนะปู่เนาะตีง่ายๆเลย
อืม
ทองสองก้อน
ฟัน
พระราชาเป็น29ใช่ไหมครับปู่
เขาเจ้าแปลเด้
อื
ก็แม่นอยู่เด้เนาะแม่นความเพิ่นแปลอยู่เด้
ม
แต่ว่าเลขกัน
หรือบ่จะเลขเข้าก็บ่จัก
เลขผู้อันเขาเจ้าถือเงินแสนนั่น27
อ๋อเขาถูกเงินแสนยังไงปู่
อืม เขาถูกหลายบ่ปู่
ผู้ถือ เงินแสนผ่านหน้ากระเทยนะ
อืม
โอ้เขาได้ตัวเลขมาแล้วเหรอครับปู่
ค่ะ
ถ้าเขียนได้จุดเดียวบ่ฟัง
อ
ลอืงซื้อพร้อมหมดละ
ม ตัวไหนครับปู่27
27
อืม
สามตัวมีไหมครับ
ตรงกับน้องนิวเลยเนาะ
สามตัว 227
ของนิว 720บ่
สองสามตัว227
ครับ
โอ้
227บ่พ่อ
ครับ สามตัว227
อันนี้เลขดังเอาติดไปนำ น้องนิวก็ฝันได้720คือกัน อืมตรงกัน
227 อันนี้
เอาว่าสิเสี่ยงโชคนำเขามันอีก นั่นบ่สันนี้เดยวนี้
งวดที่แล้วเขาถูกเท่าไหร่ครับ
120,000
โอ้งวดที่แล้ว 120,000
120,000 ปา
66ตัวเดียว
ดโอ้
อืม
เพิ่นฝันบ่พ่อ
เขาฝันเอาเทิงเลขท้ายมอเตอร์ไซค์เขานั่นแหล้ว
เอ้า
66เอาเขามาอีกแล้วมาดามน้อยตัวนี้
อื
<laughs> ดื้อไว้เพิ่นนี่
ม ครับ
เอาไล่ออกไปเมื่อกี้เขามาอีก ไล่มันออกไปลูกละ
งวดนี้มีทั้ง
ไล่มันออกไปเลย
เลขความฝันแล้วก็เลข
เลขดังเขาซามาเลขซาคือว่าเนาะปู่เนาะซา
ดังมาพร้อม
โอ้ลืม
ในบ้าน
ข่อยลืมตัวนี้ไหม
<laughs> ว่าแล้ว
ตัวเน้นปู่เลยนะครับผม07เนี่ยครับ
ตรงกับทะเบียนรถเบิกทรัพย์พร้อมเลยนี่
มันบ่แน่เดิเลขเขาเจ้ามัน27อันนี้07ข่อยตะต้องงวดพุ่น
อืม อืม
อืม
ขี่ใส่ขาเจ้าของ
ครับ
บาดนี้ปู่กับศูนย์พร้อมอืม
ที่ ศูนย์ตัวสิไปล้างก็สิบ่ทันจังสิไปสวดมนต์
อืม
แต่ตีใส่07ลืมเลยเดิเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
ไปได้แต่ 08
เขาไปยัง
08เราก็ไปมื้อนี้
ไป
อืม
ออกไปออกไป เอ
อายุก็67นะคะ67ก็ดังอยู่ได้ปู่งวดนี้
เห็นพระมื้อนึงไปลงโปน ต้องเว้าสิไปซื้อ67บ่ได้ว่าซั่น
อืม
ออกไปออกไป
ดังเติบอยู่67ก็ได้ซึ่งมาตรงอายุปู่ ฝันแต่แรกเนาะบัดฝันรอบสองนี่เอาทองมาให้สองก้อนได้เป็น29
นี่ได้ซื้อมามื้อนี้
อืม
อืม ตัวไหนครับปู่ ไหนขออนุญาตหน่อยครับปู่ขอดูหน่อยฮะ
ถึงนั่นแหล้ว0880กลับพร้อมนั่นแหล้ว
โอ้
<laughs> ลืมซื้อ07วันนี้
ลืม ลืมเลย
เดี๋ยวครับ
ปู่ลืมซื้อ07
ทีละกล้องเนาะ
ก็บ่แน่เนาะปู่ว่าทันได้ออกดอกมื้ออื่นพุ่น
ปึ๊บ
เพื่อเขามาขายลอตเตอรี่อีก
ตัวหนางามบ่
ครับ
ส่วนหลายก็เล่นลอตเตอรี่มักจะถือแต่ตัวสามตัวหน้ามันนี่
อืม ดูตัวเลขกันเนาะ
แต่ก่อนน่ะนะเรียนงวดเที่ยวไปเอาแต่เงิน
ปราสาทที่ว่าปู่เขียนดินนะคะ
แฮ่งถือแฮ่ง
ปู่กับมีแต่
เว้ยว่าเจ้าของถือว่าเศร้าก็ใส่
กำลังสร้างกำแพง
ใส่ใส่ใส่
ทางวัด
<laughs>
วัดเนาะค่ะ
แล้วก็ผู้ถือดีเลย
เอ้ามันคือมีแต่เป่าตัวเตี้ยสามตัวไป
ผู้ถือดีเลยละเลี้ย
อืม
551883
งงวดเลี้ยงงวดผู้ถือ
โอ้แต่ก่อนนี่เลี้ยงงวดเลยครับ
ครับ
โอ้ย
เลี้ยงงวดเด้ผู้